สวัสดีค่ะ อ่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ส่วนสีแมวเหมียวเป็น FC มือใหม่ มือนี้ค่ะ จะสมัครเข้าไปเบิงอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะปะทะต้นฉบับ แสงตะวันแสงตะเวนจ่าอ่อนทั่วนะคะ ของฝนลัดดาวันนะคะ กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นการไลฟ์ไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะคะ ในวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกแล้วก็วันที่แปดเนาะค่ะบัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท แม่เหมียวก็ยังเข้าบ่เป็นมื้อนี้ก็เลยลองลองเบิ่งว่าสิเข้าเป็นแบบใดสิซื้อตั๋วลำเพลินออนไลน์นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะนะคะว่าเพราะมันเป็นเออ่าเพิ่งเป็น FC มือใหม่ ก็เลยอยากรู้จักว่าอ่าวิธีการเข้าหรือขั้นตอนในการซื้อตั๋วออนไลน์นี่ซื้อแบบใดอ่าก็ศึกษามาแล้วในในจากไอ้ใบโปรชัวร์โฆษณาของเพิ่นในช่องทางออนไลน์นะคะ เดี๋ยวลองเข้าเบิ่งเนาะเพิ่นบอกว่าอ่าขั้นตอนที่หนึ่งอ่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเผื่อหลายๆคนที่ซื้อเองบ่เป็นให้แต่ให้แต่คนอื่นซื้อให้ <laughs> ลองเบิ่งเนาะแมวเหมียวจริงๆอ่ามุกวรพงษ์ว่าสิซื้อให้อยู่นะแมวเหมียวว่าโอ๊ยบ่เอาบ่เอาเพราะว่าคือสิบ่ซื้อเทื่อเดียว มันต้องซื้อหลายเทื่อเพราะฉะนั้นก็เลยลองเข้าเบิ่งนะเขาบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งให้โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์อ่าลองเบิ่งเนาะเฮาก็ไปแอปพลิเคชันของของธนาคารที่เฮามีนะของแม่เหมียวอ่าลองเลื่อนเบิ่งเด้อนี่กำลังเลื่อนเบิ่งไทยพาณิชย์โอนเงินเข้าบัญชีนะคะเฮาก็กดไปเนาะตามแอปพลิเคชันของเฮาแม่เหมียวก็กดเข้าไปโอนเงินใช่ไหมคะโอนเงินอ่าโอเคผ่านรหัสของเฮาอ่าผ่านรหัสของเฮาไปแล้วเรียบร้อยเข้ามาในในอ่าในบัญชีของเฮาแล้วนะคะ จากนั้นก็เข้าเลือกบัญชีเนาะค่ะเลือกบัญชีบัญชีอื่นเนาะเพราะว่าเฮาทันได้ไปต่อไปก็ต้องตั้งเป็น <laughs> บัญชีโปรดแน่นอน <laughs> นะคะของเพื่อนเป็นธนาคารไทยพาณิชย์เฮาก็เลือกธนาคารก่อนโอเคเจอไทยพาณิชย์หาก่อนหาก่อนนะคะไทยพาณิชย์อ่ะโอเคไทยพาณิชย์เสร็จแล้วกดรหัสอ่ารหัสบัญชีเนาะเลขที่บัญชีเพิ่นก็อ่าเป็นห้าสามหนึ่งสองหกสองเก้าสามเก้าหกอ่ะทวนอีกทีหนึ่งห้าสามหนึ่งสองหกสองเก้าสามเก้าหกอ่ะโอเคในราคาที่เพิ่นระบุไว้ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทหนึ่งเก้าแปดเนาะอ่ะเฮาก็เสร็จสิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวขี้เข้าไปเห็นบ่คะนี่เห็นบ่นี่นี่นี่ก็เสร็จสิ้นอ่าเฮาก็โอเคเนาะตกลงถัดไป อ่าเท่ากับตรวจสอบชื่อว่าเป็นบัญชีนายโยมนินนามวงศานะซื้อบอสโจเป็นละเด้อเป็นละเด้อเป็นละเป็นละ เราก็ยืนยัน อ่ะ โอเคเงินออกแล้วเงินออกแล้วเงินออกแล้วอ่ะเงินออกแล้ว <laughs> เงินออกแล้วเด้อร้อยเก้าสิบแปดก็เสร็จสิ้นนะ เสร็จสิ้นปุ๊บ เฮาก็ออกไปข้อที่สองคนบอกว่า ให้เฮาไปที่ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเฮาก็เข้าไปแม่เหมียวก็เป็นสมาชิกแฟนเพจเพิ่นอยู่แล้วเนาะก็เข้าไปที่ Facebook เข้าไปที่ Facebook แม่เหมียวเป็นแฟนเพจเพิ่นไปแล้ว เขาบอกว่าให้ส่งสลิปไปที่ข้อความ inbox เพจนะลองเบิ่งเมื่อกี้ได้สลิปแล้วนะคะสลิปก็จะบันทึกอยู่ในเครื่องอีกเนาะแม่เหมียวก็ส่งข้อความติ๊บเนี่ยส่งข้อความ ติ๊บ สอบถาม เอาซื้อไลฟ์สดเนาะมันจะมีข้อความขึ้นมาว่าซื้อไลฟ์สดนะตรงนี้นะคะแม่เหมียวก็สิซื้อไลฟ์สดเนาะ ซื้อไลฟ์สดแม่เหมียวอ่าแม่เหมียวก็ติ๊กซื้อไลฟ์สดเนี่ยเนี่ยตรงนี้ค่ะ อ่าข้อความขึ้นว่าสวัสดีแมวเหมียวซื้อบัตรคอนเสิร์ตไลฟ์สดลำเพลินออนทัวร์นะคะแมวเหมียวก็สิส่งสลิปไปแล้วเนาะแล้วก็แนบนี่เนาะมันก็มีให้แนบ ว่าเห็นป่ะเนาะมันเป็นเงาๆนี่นี่แล้วก็แนบนี่ตรงผู้รูปภาพนี่แมวเหมียวก็จะแนบไปตึ๊บนี่ เลือกเอาเลือกเอาสลิปเข้าไปเมื่อกี้เขาก็ส่งไป แมวเหมียวส่งไปเลยเด้อ เอานี่แม่เหมียวส่งไปละค่ะนี่ ส่งไปที่เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอ้ยสิได้เบิ่งกันละเนาะ <laughs> มื้อแรกนี่ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแต่เฮากับสิรอแฟนเพจเพิ่น อ่าหยังก็แอดมินเพิ่นเนาะรับแมวเหมียวเข้าไป เข้าไปเป็นสมาชิกในกลุ่ม ในกลุ่มปิดนะคะมื้อนี้ก็สิได้เบิ่ง คอนเสิร์ต สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกของแมวเหมียวนะคะสมเป็น FC มือใหม่แต่มีใจมีใจต่อต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะนี่ก็คือ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าบ่ตื่นเต้นโอ้ยมันเป็นเรื่องง่ายๆแต่สำหรับแมวเหมียวเนาะมันเป็น F อ่าเพิ่งเป็นครั้งแรกก็อยากบอกหลายๆคนว่า สามารถเฮ็ดได้เองนะบางคนอาจจะบ่เป็นเนาะบางคนบางคนบ่เคยบ่เคยเฮ็ดเนาะมีแต่คนอื่นเฮ็ดให้มันก็ง่ายๆตอนนี้แมวก็แค่แค่รอเพิ่นดึงเข้ากลุ่มเปิดแค่นั้นเองนะคะอาจจะยังเช้าเพิ่นอาจจะบ่ทันตื่นหรือจั่งใดอะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลำลาทุกท่านไปก่อนนะคะฝากฝากเนื้อฝากตัวในการเป็น FC มือใหม่นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ มื้อแลงม่วนนำกันนะคะ <laughs>